ถ้าใครรู้จักพวกเขาจะรู้ว่าไม่ใช่คน ก็เพราะเขามีตัวตนที่เป็นควายฉงนนั้นเป็นพี่และมีน้องชื่อว่าฉงายเป็นสองควายที่ช่างสงสัย
ขอยืมย่ามฉงนไปใช้ เอามาคืนแล้วนะ ขอบคุณมาก
หืม หืมกลิ่นอะไรน่ะ
อืม หอมจัง
อืม ฉงายก็ได้กลิ่นครับ
หืม
กลิ่นกะปิ
กลิ่นกะปิ มาจากย่ามแน่ๆ
โอ้ ลืมไป ขอลอยใส่มะม่วงกับกะปิหวานไว้ในย่าม อ่า นี่ <laughs> กินไม่หมด กะจะกินต่อ
หืม
เฮ้ย ทำไมอีอ่ะ กะปิหอมออก
ไม่ได้อีกะปิ อีที่ขอลอยเอากะปิใส่ย่ามที่ขอยืมฉงนไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์กับทางโรงเรียนต่างหาก
ไม่เป็นไร เอาออกมาจากย่ามแล้วล่ะ
อืมเป็นสิกลิ่นกะปิยังติดอยู่เลย
งั้นขอลอยต้องเอาไปซักให้ แล้วเอามาคืนวันหลังนะ <laughs> เฮ้ย ดีใจอ่ะ ที่มะม่วงกับกะปิหวานยังอยู่
อืมขอลอยนี่นะสามารถพกมะม่วงจิ้มกะปิไปเที่ยวทัศนศึกษาได้
แล้วเขาอนุญาตให้เอาอาหารเข้าไปกินในพิพิธภัณฑ์เหรอครับ
ไม่อนุญาตหรอกขอลอยคงเอาไปกินบนรถน่ะ
ฉงายอะชอบไปพิพิธภัณฑ์ครับ เดือนหน้าจะไปพิพิธภัณฑ์ศิลปะ ปีที่แล้วไปพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์มาแล้วด้วย
พี่ฉงนชอบพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยา
พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ก็น่าสนใจนะครับ ภาคเรียนหน้าฉงายคงจะได้ไป
เรียนรู้จากพิพิธภัณฑ์สนุกเหมือนเห็นเหตุการณ์ต่างๆที่เกี่ยวกับสังคมทุกๆด้านเลย พิพิธภัณฑ์ภาษาอังกฤษคือคำว่า museum มีรากศัพท์มาจากภาษากรีกโบราณซึ่งหมายถึง สถานที่สิงสถิตของหมู่เทพธิดามิวส์จำนวนเก้าองค์ เป็นเหล่าเทพธิดาแห่งศิลปะวิทยาการและความจำ ชื่อของเทพธิดามิวส์นี้เป็นที่มาของศัพท์หลายคำ รวมถึงคำว่า museum ที่แปลว่าพิพิธภัณฑ์ด้วย เพราะพิพิธภัณฑ์คือที่เก็บรวบรวมสิ่งแสดงศิลปะวิทยาต่างๆนั่นเอง เดี๋ยวนี้มีพิพิธภัณฑ์ด้านต่างๆมากมาย มีการจัดแสดงและมีกิจกรรมต่างๆน่าสนใจมาก สนใจด้านไหนก็ไปชมกันเลย ขอโทษนะครับ กรุณาฝากย่ามไว้ที่ที่รับฝากของด้านหน้าก่อนด้วยครับ
อุ๊ย ลืมไป แต่รับรองว่าวันนี้ไม่มีมะม่วงกับกะปิหวานนะครับ
อืมครับ ไปฝากของแล้วเชิญด้านในเลยครับ วันนี้มีนิทรรศการหมุนเวียนเกี่ยวกับจระเข้สายพันธุ์ต่างๆด้วย ต่อด้วยกายกรรมจระเข้ที่ลานอเนกประสงค์ด้านหน้า น่าสนใจมากเชียวครับ
ขอบคุณครับ
อืม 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 บอแบ นี่ก็บอแบ นั่นก็ไม่เหลือ อาหารทุกอย่างเกลี้ยงบอแบ เห็นจะต้องพูดเรื่องสำนวนนี้สักหน่อยแล้วค่ะ ท้องยุ้งพุงกระสอบ
ส่วนของร่างกายที่เรียกว่าท้องหรือพุง คงรู้จักกันดีแล้วนะคะ ยุ้งคือสิ่งก่อสร้างสำหรับเก็บข้าว กระสอบคือเครื่องสานหรือทอด้วยก้านกระจูดหรือป่านสำหรับบรรจุของเช่นข้าว ท้องยุ้งพุงกระสอบหมายถึงคนกินจุ
ฮะไม่จริงนะครับ ท้องยังเล็กนิดเดียวอยู่เลยอ่ะอืม
ขอนลอยนะขอนลอย กินข้าวคนเดียวหมดหม้อไปเลย แล้วยังบอกว่ากินนิดเดียว หม้อข้าวเนี่ยทำให้ป้านึกถึงสำนวนว่าทุบหม้อข้าว ที่มาของสำนวนนี้ตื่นเต้นหน่อยนะคะ เกิดขึ้นตอนรบค่ะ
ในการศึกสงครามสมัยก่อน เมื่อจะเข้าตีเมือง แม่ทัพจะให้กินอาหารแล้วทุบหม้อข้าวทิ้งเสีย
กินอิ่มกันแล้วใช่ไหม
ต้องอิ่มครับ เพราะข้าวหมดแล้ว วันนี้ใครล้างหม้อเนี่ย
ผมเองครับ
หยุดไม่ต้องล้าง
อ้าว ทำไมล่ะท่าน
ไม่ล้างก็สกปรกแย่สิครับ เกิดบูดขึ้นมา พอเอาหม้อไปหุงมื้อต่อไป พวกทหารอาจท้องร่วงได้
ท้องร่วงก็ไม่มีแรงต่อสู้กับข้าศึก กองทัพเดินด้วยท้อง แต่ถ้าท้องเดินเราแพ้แน่ครับ
ฟังให้ดี การที่ฉันให้ทุบหม้อข้าวทิ้งนั้น ทุบซะก่อนโจมตีเมืองวันพรุ่งนี้ ตั้งใจมุ่งมั่นว่าจะต้องชนะให้ได้ หาไม่แล้ว พรุ่งนี้เราจะไม่มีข้าวกิน แม้ว่าเราสู้อย่างหาญกล้า เอาชนะข้าศึกและตีเมืองได้สำเร็จ เข้าเมืองไป เราจะฉลองด้วยข้าวปลาอาหารจากในเมืองมากเท่าไรก็ได้
โอ้โห อย่างนี้นี่เอง แล้วเรายังจะยึดหม้อข้าวได้อีกหลายใบด้วย
เข้าใจแล้วครับ เราจะทุบหม้อข้าวเดี๋ยวนี้
ปฏิบัติ
สำหรับยุคสมัยนี้ไม่มีการรบตีเมืองแบบโบราณแล้ว ทุบหม้อข้าวหมายถึงตัดอาชีพทำลายอาชีพ เช่น ตัวอย่างสำนวนทุบหม้อข้าว พ่อค้าเครื่องดื่มขายมาเป็นสิบปีจนเป็นที่นิยมทั่วไป แต่อยู่มาวันหนึ่ง เขาคิดจะลดต้นทุนด้วยการผสมน้ำเปล่าใส่สีซึ่งดูเผินๆก็เหมือนเครื่องดื่มที่คนนิยมชมชอบ แต่รสชาติและประโยชน์ไม่เหมือนเดิม ทั้งนี้เพื่อจะให้ได้กำไรมากขึ้น ต่อมาลูกค้าประจำมาต่อว่า และบอกจะไม่ซื้ออีก ร้านนี้เสียชื่อเสียงไปแล้ว เพราะไม่ซื่อสัตย์ต่อลูกค้า เรียกได้ว่าเขาทุบหม้อข้าวตัวเอง
ครัวไทยไก่กะต๊ากยังมีเรื่องน่ารู้และสำนวนที่เกี่ยวกับครัวและอาหารอีกมากมายนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ เดี๋ยวต้องไปตามขอนลอยมาล้างหม้อสักหน่อยมาฟังเพลงกันครับ
อยากให้ร้องตามไปด้วยนะคะ
ลุกขึ้นขยับแขนขาอย่างสนุกสนานด้วยก็ได้
ไม่ต้องอายเหนียม เตรียมตัว พร้อมแล้วไปเลยค่ะ
เมื่อฉันยังเด็กฉันยังจำได้แม่ป้ายายายร้องเพลงกล่อมฉันที่งอแงก็เปลี่ยนแปลพันกลายเป็นขบขันขวัญเอ่ยขวัญมาโยกเยกเอ่ยน้ำท่วมเมฆกระต่ายลอยคอหมางหางอกอดคอโยกเยกแกว่งแขนเสียจะด่วนไป ลูกร้องไห้แกว่งไปแกว่งมาขี้ตูกลางนาขี้ตาตุ๊กแกขี้มูกยายแก่อระแรอรชรขี้ตูกลางนาขี้ตาตุ๊กแกขี้มูกยายแก่อระแรอรชร เมื่อครั้นคืนวันได้พันได้ผ่านได้ฟังขับขานเสียงอันสดใส แม้จะเติบโตไปตามวัยเอ๊ะเพลงอะไรไม่เคยลืมเลือน หงีตุแงตุแงแย่ละนิดละนิดจิ้งหรีดมันอยู่ในรูเอาไม้แย่ดูมันร้องกรีดกรีดย่าไซกระไรย่าปล้องควายเจ็บท้องย่าปล้องย่าไซแมงมุมขยุ่มหลังคาแมวกินปลาหมากัดกระพุ้งก้นขี้ตูกลางนาขี้ตาตุ๊กแกขี้มูกยายแก่อระแรอรชนขี้ตูกลางนาขี้ตาตุ๊กแกขี้มูกยายแก่อระแรอรชน